สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้มีคะน้าหมูกรอบกับต้มจืดนะคะ แซ่บๆค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกท่าน ต้มจืดค่ะ ซื้อนะคะไม่ได้ทำนะคะทุกท่าน เจ้านี้อร่อยมากค่ะทำกับข้าวอร่อย ต้องรีบไปก่อน5 โมงเย็นถ้าไปช้าหมด ไม่ทันก็หมดขายดีค่ะทุกท่าน คะน้าหมูกรอบค่ะ เจ้านี้อร่อยมากค่ะ ไม่แพงค่ะ 30 บาท คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ